สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าค่ะมื้อนี้เดินทางไปติดตามตัวเลขกับคุณตาเลี้ยงงัวค่ะท่านผู้ชม ได้ยินว่าคุณตาเลี้ยงงัวนี่เพิ่นฝันเห็นเสี่ยวเพิ่นค่ะ ที่บ่ได้พ้อกันหลายปีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมเลขดีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับไปฟังเรื่องราวความฝันกับคุณตาเลี้ยงงัวนำกันค่ะท่านผู้ชม ว่าคุณตาเลี้ยงงัวมีเรื่องราวความฝันจั่งใดมาเว้าให้เราฟังเนาะค่ะเนาะแล้วก็พร้อมตัวเลขดีๆเด็ดๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ จ่าป้อก็ขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชมเสียงก็อยากจะคอยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีเสียงเป็ดน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมรบกวนแหน่จักหน่อยเพราะว่าคุณตาเพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็ไปรับชมรับฟังตัวเลขแล้วก็ความฝันกับคุณตาเลี้ยงงัวนำกันค่ะท่านผู้ชม ให้คุณตาเว้าให้เราฟังค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปรับชมรับฟังตัวเลขคุณตาเลี้ยงงัวนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
เป็นจั่งใดน้อคุณตางวดนี้ฝันแล้วบ่คุณตา
ฝันอยู่หั่นล่ะเนาะความฝันกับฝันอยู่
ค่ะ
ฝันว่าจังซี่ฝันเห็นเสี่ยว
อืมฝันเห็นเสี่ยว
อาจจะเกินไปก่อนที่บอกเรื่องเสี่ยวให้ฟังว่าเสี่ยวผู้นี้มันเคยเป็นเสี่ยวกันมาแต่ยี่สิบปีสามสิบปีพุ่นละว่าจังซะ
อืม
อืมแล้วนี้จากกันบ่ค่อยได้เห็นกันจักเทื่อประมาณยี่สิบปีพุ่นน่ะหนีจากกันมาในเรื่องจริงได้นี่
ค่ะ ค่ะ
ไผก็หากินทางไผทางมัน
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าเธอลงไปรับเหมาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ตัวกันนี้จากบ้านคือกันก็อันอันนี้ไปไผไปมันน่ะนะ
ค่ะ
เที่ยวผู้ที่ฝันเห็นนี่
ค่ะ
เธอไปหารับเหมา งานอยู่ในกรุงเทพอ๋อนี่ชื่อว่าฉันชื่อว่าอาจารย์ฉัน
อืม ค่ะ
อ๋อนี่แต่เที่ยนี้ก็เลยฝันเห็นเธอเว้ย
ค่ะ
ฝันเห็นเธอฝันว่าเธอขี่รถมาคันบักงามหนึ่ง
ค่ะ
ฝันเห็นเลยมามาเห็นกันอยู่กลางทาง
อืม
เมื่อเห็นกันอยู่เงื่อนจักมันตัวเห็นยังดอกกระมูอยู่อยู่อยู่ข้างทางไกลเติบ
ค่ะ
เพิ่นเดินว่ามาถามหาใช่นอเงื่อนผู้นั้นผู้นี้เพิ่นว่านะ
ค่ะ
ก็เลยดีพอดีมาเห็นกันนั่นเพิ่นเพิ่นโบออกมาจากรถกันแล้วห้ว้ยเพิ่นจะได้หมอตัวตัวตัวเลยว่านะโอ้มึงตัวนี้เพิ่นว่า
โอ ค่ะ โอ้เห็นกันอยู่ทางทางพอดี
เออ แม่น
ว่าแม่นเสี่ยวเจ้าของตั่วนี่
แม่นเที่ยวเจ้าของ
อืมค่ะ
หมอนี่ออกจากบ้านดนแล้วล่ะ
ค่ะ
ภายในยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะบัดเที่ยนี้ก็เลยว่าก็ได้ขี่รถข้ามแต่เว้ยตัวว่านะ
ค่ะ
โอ้ย รถก็จังสีละเธอก็ว่านะรถใหม่เลย
อื มค่ะ
รถใหม่ๆอยู่ใส่องตองอยู่นะ
อืม
คุยกันเถิงเติบ ป่านนี้เพิ่นก็คุยกับหมู่เพิ่นอยู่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 ข้างพ่อใหญ่นี่นะ
ค่ะ
หมู่ก็มีอยู่นำกันสามสี่คนเพิ่นก็คุยกันเพิ่นนั่น เพิ่นก็เลยพ่อมาคุยนำนะเพิ่นบ่ลงจากรถไรนี่
อืมค่ะ
บัดเทื่อนี่เพิ่นว่าชื่อเลขตัวไหนล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่จานสันนั่นน่ะเราว่าเราอยู่จังเด้อ บาดนี้โอ้ยบ่จักแต่ทั้งหมู่นั่นว่า
อืม ค่ะ
ทั้งทั้งพ่อใหญ่นี่เลยหลอดปากออกว่า บ่ไล่มาได้บ่เว้ย ของดีๆนั่น
อืม
ตัวเลขนั่นตัวเลขว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เลย ไล่อยู่ว่าซั่น เพิ่นว่าไล่อยู่ ลองมึงเด้อว่าซั่นเจ็ดศูนย์เพิ่นว่า
อืม เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ลองจังซี่
ตัวเดียวเลยบ่คุณตา
ตัวเดียวเข่งๆเลย บัดเทื่อนี้เฮาสิเมื่อล็อกว่าซั่น เพิ่นก็ไปเลยได้
ไปเลย
ไปเลย
ห่วยบาดนี้
บ่แวกันเลย
ค่ะ รถนั่นก็ออกรถมาใหม่ๆเลยบ่คุณตา
ออกรถมาใหม่ๆเอี่ยมๆนี่รถรถมันใหม่ๆอยู่นะ
คุณตาเห็นทะเบียนรถบ่ล่ะคุณตา
เห็นอยู่ทะเบียนนี่ก็ บ่ใหม่ๆบ่ใหม่ๆนี่แต่ เก้า หนึ่งเจ็ดแปด
บ่ใบไม้เก้าหนึ่งเจ็ดแปด
แม่บ่ใหม่ๆ ก็ตัวก็เลยว่าหมอนี่สมาด้วยแท้คือว่านะ
อื
ก็เท่านี้ล่ะความฝัน
ม ฝันบ่ยาวปานใดเนาะคุณตาฝันสั้นเนาะ
เออบ่บ่ฝันบ่ยาก ฝันสั้น
รอบนี้คุณตาเลี้ยงงัวฝันบ่ยาวค่ะท่านผู้ชมฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะ
เออฝันบ่ยาก
งวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวก็ถือว่าเข้า ตรงๆเนาะคุณตาเลี้ยงงัวเนาะ
เข้าละเนาะ เก้า ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าแม่นบ่คะงวดก่อน
แม่นห้าศูนย์เก้า
แต่ว่าจ่าป้อก็บ่ได้มาติดตามเนาะคุณตาเนาะ
แอมจักมันผู้ไรล่ะบอกไปห้าศูนย์เก้า
อืมค่ะ
สิแม่นว่าแอมที่จังไรล่ะ
ค่ะ
มันก็หลงเนาะผู้เฒ่ามันก็ค่อยจำบ่ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
มีมีคลิปอยู่ตัว
ค่ะ
เพิ่นมาถ่ายอยู่บอกไปห้าศูนย์เก้าอยู่
อื ม ค่ะ
ถูกอยู่
ค่ะ
เออ
งวดนี้คุณตาก็ฝันเจ็ดศูนย์
ฝันเจ็ดศูนย์
ส่วนเลขทะเบียนรถนั่นตัวใดก็คุณตา
บ่ใบไม้เก้า เก้าหนึ่งเจ็ดแปด
บ่ใบไม้เก้าหนึ่งเจ็ดแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่
คุณตาเลี้ยงงัวนี่เพิ่นฝันเห็นเสี่ยวค่ะที่บ่ได้พ้อกันหลายปีเนาะคุณตาเนาะ
เป็นเช้าปีพุ่นละ
เป็นซาวสามสิบปีพุ่นล่ะว่าซั่นแต่ว่ามาเห็นกันอยู่กลางทางบ่คุณตา
มาเห็นกันอยู่กลางทาง
พ้อกันอยู่กลางทางก็เลย
แม่น
พ้อกันอยู่กลางทางนี่สิถามทางว่าซั่นซะ
แม่น
ผัดแนมไปแนมมาผัดแม่นเสี่ยวเจ้าของตั่วนี่ว่าซั่นเนาะ
แม่นเพิ่นถามหาเรือนผู้นั้นผู้นี้อยู่ไสก่อนพ่อออกมาว่า
โอ้ค่ะ ก็เลยได้เว้าได้ถามกันเนาะคุณตาเนาะ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็บ่แว่ซ้ำหรอก
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวค่ะฝันเห็นเสี่ยวที่บ่ได้พ้อกันหลายปีค่ะต่างคนก็ต่างไปทำมาหากินเนาะคุณตาเนาะ
แม่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณคุณตาเลี้ยงงัวหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่มีแนวทาง
ครับขอบคุณครับ
มาให้ท่านผู้ชมเอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใดจ่าป้อก็สิไปสรุปตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปกันค่ะไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวค่ะตัวเลขของตาเลี้ยงงัวนี่ก็คือเจ็ดศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะส่วนเลขทะเบียนรถนี่ก็คือบอใบไม้เก้าหนึ่งเจ็ดแปดค่ะท่านผู้ชมซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ คุณตาเลี้ยงงัวนี่เพิ่นฝันเห็นเสี่ยวค่ะเสี่ยวที่บ่ได้พ้อกันหลายปีค่ะท่านผู้ชม เป็นสิบยี่สิบปีพุ่นล่ะค่ะสิบยี่สิบสามสิบปีพุ่นล่ะค่ะ บ่ได้เจอกันโดนค่ะมาพ้อกันก็มาพ้อกันอยู่กลางทางค่ะก็เลยเว้าจาถามไถ่กันเนาะค่ะเนาะเว้าไปเว้ามาก็ถามเลขกันล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็เลยได้ตัวเลขมาเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะส่วนเลขทะเบียนรถนี่ก็เก้าหนึ่งเจ็ดแปดค่ะประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะคันท่านผู้ชมทางบ้านมีตัวเลขดีๆเด็ดๆหรือว่ามีเรื่องราวความฝันอยากสิเว้าให้จ่าป้อฟัง ก็สามารถติดต่อเขามาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมติดต่อเขามาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจ่าป้อก็สิเอามาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องทางบ้านช่องของจ่าป้อเพื่อให้เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชมติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเงินไหลนองทองไหลมาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเนาะค่ะเนาะถือเลขกันทุกคนค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆกับเลขของคุณตาเลี้ยงงัวค่ะโชคโชคหมานๆเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ